ที่ไหนเนาะครับเนาะ คุณนงเยานี่รับชมจากที่ไหนเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยขอถามการยืนยันเนาะครับเนาะรอรับการยืนยันก็กำลังสำรวจตรวจสอบอยู่เนาะครับเนาะ ไม่ได้พักผ่อนก็มีอาชีพการงานเนาะครับเนาะมีภารกิจ อยู่สวนค่ะอ๋อคุณอรไทยอยู่สวนเนาะครับเนาะอยู่ ปรารถนาเนาะสมดังปรารถนา สำหรับวันนี้เนาะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็จะขออำลาเนาะครับเนาะขออำลาลงเวทีแล้วตรงนี้ก็ยังมารอการสำรวจตรวจสอบอยู่เนาะสำหรับรอบแรกนี่ เวลานี่พุ่งไวมากนะครับเนาะสำหรับรอบแรกของผมนี่ลดเนาะครับเนาะเวลาลดก็มาไล่เวลาใหม่นี่ เหนื่อยจริงๆนะครับเนาะเพื่อนๆเหนื่อยมากถ้าเรามา ไล่เวลาใหม่ถ้าเวลา ผ่านการตั้งค่าไปแล้วนะครับเนาะเวลาครบ หกหมื่น นาทีแล้วก็คือเวลาเต็มเต็มหลอดแก้วแล้วนะครับเนาะเวลาเต็มหลอดแก้วคนหลายท่านที่ยัง รอสำรวจตรวจสอบอยู่ก็มีนะครับเนาะก็มี ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเด้อยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน เอ้ยชุมชุมนะครับเนาะชุมภูแสงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเด้อคุณนงเยาว์นะครับเนาะ ส่งกำลังใจเป็นพลังบวกให้กันนะครับเนาะเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆไปให้กำลังใจกันแต่ในใน ห้องเพื่อนๆนะครับเนาะแต่แต่ไม่ทราบว่า ได้เปิดบ้านหรือเปล่านะครับเนาะคุณวันวันนี่เนาะคุณวันวัน อีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะก็จะดังปิ้งปิ้งปิ้ง ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับจะเทสเสียงดูนะครับเนาะเทสเสียงดูว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่านะครับเนาะเป็น ก็ โปรไฟล์ยังมาตกค้างอยู่นะครับเนาะก็เป็นแบบว่า รูปโปรไฟล์เขารันมานะครับเนาะเขารันมาตกค้างอยู่แต่อาจจะพาลูกพาหลานนะครับเนาะไป เที่ยวหรือว่าไป ธุระนะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากมายนะครับเนาะขอบคุณมากมาย <coughs> นี่ก็จะถึงคนหลายท่านที่ยัง รอสำรวจตรวจสอบอยู่ก็มีนะครับเนาะก็มี ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเด้อยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็ ยาวไกลอยู่พอสมควรนะครับเนาะเจ็ดสัปดาห์ไปแล้ว ก็อยากชมอยู่เนาะเพื่อนๆก็น่าน่าจะ ผ่านนะครับเนาะ หรือว่าจะแวะเข้ามาให้กับ อะไรนะขึ้นขึ้นนะเนี่ย คุณดวงจันทร์บอกคันให้แล้วโอ้ขับมาตกอยู่ที่ห้อง เรานะครับเนาะจะมาตกอยู่ที่ห้องเราแต่รูป ตัวที่ จริงเขาก็อยู่ห้องอื่นเนาะทำงานนะครับเนาะจากอาชีพหลักเนาะ ก็ ขอให้ มีความสุขนะครับนะให้มีความสุขให้ ก็ยังยินดีต้อนรับเพื่อนๆอยู่ด้วยครับเด้อวันนี้วันนี้เป็น สีเงียบๆนะครับเนาะเพื่อนๆขนาดวันวัน ก็ยังยินดีต้อนรับเพื่อนๆอยู่ด้วยครับเด้อวันนี้วันนี้เป็น สีเงียบๆนะครับเนาะเพื่อนๆขนาดวันวัน สี่นาทีนะครับเนาะก็ได้เป็นหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเนาะก็จะ ได้ลงนะครับเนาะก็จะได้ขออำลากับเพื่อนๆลงนะครับเนาะ ด้วยเด้อนะครับเนาะคุณอรไทยบอก สวัสดี ทุกคนด้วยเด้อนะครับเนาะด้วยเด้อ ก็ยินดีต้อนรับอยู่เด้อครับเด้อเพื่อนๆจะเปิดบ้านครบหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะก็บวกลบคูณหารแล้วก็จะ เลยเวลาไปนิดหน่อยนะครับเนาะ เลยเวลาไปนิดโพสต์นะครับเนาะในโพสต์ในคอมเมนต์นี่ก็ มีอยู่นะครับเนาะมีอยู่ ก็เจอกันอยู่นะครับเนาะสำหรับในโพสต์ในสอบนะครับเนาะก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะมาเรื่อยๆก็ ทำไปอย่าให้ผิดกฎผิดเกณฑ์เขานะครับเนาะพอเราได้รับการตั้งค่าพอเราได้เตอร์ไม้ป้ายแดงนะครับเนาะ แต่ผมนี่ก็ยังรอการตรวจสอบอยู่นะครับเนาะรอการตรวจ สำรวจตรวจสอบ ภายในระยะสองสัปดาห์นะครับเนาะก็ขอให้ได้ผ่านเลยนะครับเนาะเพื่อนๆก็ขอให้ได้ผ่านเลย อย่าอย่าไปทำผิดกฎเพื่อนๆก็หลายคนหลายท่านนะครับเนาะเพื่อนๆก็หลายคนหลายท่านบอกเวลาเราครบแล้วเราไม่ต้อง ขึ้นไลฟ์สดบ่อยนะครับเนาะไม่ต้องวัน คุณวันวันกับสวัสดีค่ะคุณอรไทยกับคุณเตือนใจด้วยค่ะนะครับเนาะคุณวันวัน แต่คุณวันวันนี่ก็เข้าไปละจบไปหมาดๆนะครับเนาะเพิ่งได้รับการยืนยันไปหมาดๆสำหรับคุณสามาจันทร์ธรรมเนาะ เพื่อนหลายคนหลายท่านนะครับเนาะที่ ว่าตัวเองนี่ เวลาครบแต่ก็ก็ไม่ได้ ขึ้น เปิดบ้านนะครับเนาะไม่ได้ขึ้นเปิดผม ก็มาพูดคุยทักทายกันนะครับเนาะพูดคุยทักทายกัน ก็ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเนาะครับว่าเปิดบ้านหรือว่าไม่เปิดหรือว่า เล่นแบบไหนนะครับเนาะ ก็ ยังมาพูดคุยทักทายเนาะครับเนาะพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำเนาะ ก็ขอบคุณมากมายด้วยครับกันเนาะครับเนาะมามีปฏิสัมพันธ์นะครับเนาะเพื่อ ได้ขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับเนาะขยายกลุ่มเป้าหมายให้เลยคือไม่มีการรอตรวจสอบนะครับเนาะก็คือสำเร็จเลยก็ได้เป็นครีเอเตอร์ไปเลยนะครับเนาะรุ่นก่อนๆแต่รุ่นหลังๆมานี่คิดว่าเหมือนกับฟ้ารั่วเลยนะครับเนาะเมื่อวานในหนึ่งชั่วโมง ตกดีมากตกเงียบๆนะครับเนาะไม่มีลมเมื่อวานมีแต่น้ำโสสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ ก็มีโพสต์ไป ก็มี ติดเนื้อหาของทางผลสำเร็จไวๆ อย่าง ครีเอเตอร์นะครับเนาะอย่างครีเอเตอร์ที่ก็ ยาวไกลอยู่พอสมควรนะครับเนาะเจ็ดสัปดาห์ไปแล้ว ก็ยัง มีพลังนะครับเนาะมีพลังเข้มแข็งนะครับเนาะสำหรับการทำงานนะครับเด้อเพื่อนๆการแล้วก็มาหาเพื่อนๆนะครับเนาะก็เล่นไปแบบสบายๆนะครับเนาะไม่ต้องซีเรียสเนาะมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนะครับเนาะเข้ามาพูดคุยกว้างไกลยิ่งขึ้นนะครับเนาะกว้างไกลยิ่งขึ้น แต่สำหรับผมนี่ก็ยังยังไปแล้วนะครับเนาะประสบผลสำเร็จไปแล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะยินดีด้วยก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะสำหรับคุณ ครีเอเตอร์นะครับเนาะเพื่อนมา ห้าพัน แล้วนะครับเนาะรับมา ห้าพัน แล้วก็มีทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะครับเนาะ มีทั้งเพื่อนที่เล่นขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับเด้อ ไม่ ไม่เปิดโหมด ไม่ไม่อาจจะพาลูกพาหลานนะครับเนาะไป เที่ยวหรือว่าไป ธุระนะครับเนาะอะไรก็มาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆตามอัธยาศัยนะครับเนาะตามอัธยาศัย นะครับเนาะเปิดบ้านมีมีเพื่อนเข้าไปเยอะก็จริงนะครับเนาะคอมเมนต์เยอะก็จริงแต่บาง บางทีนี่ก็ได้เวลาน้อยน้อยนะครับเนาะไม่ไม่สม กันนะครับเนาะแป๊บเดียวนะครับเนาะชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่มีเพื่อนๆเข้ามานี่โอ้ก็นั่งรู้สึกว่าจะนานไปหน่อยนะครับเนาะจะนานไปหน่อย สำหรับการ นั่ง เรื่อยๆนะครับเนาะพยุงเวลาไว้เรื่อยๆเคยเปิดบ้านสองเวลาแต่ก็มาเปิดเวลาเดียวนะครับเนาะมาเปิดเวลาเดียวเพราะว่าเวลาเราครบประสบการณ์กันเอาเอง ก็ยินดีต้อนรับนะครับเด้อเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับ ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะจง ประสบผลสำเร็จนะครับเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาเนาะก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเนาะกับเพื่อนๆเนาะก็ทักทายกันนะครับเด้อทักทายกันนะครับเนาะเอ๊ะน้องน้องวันวันนี่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ เอ ไอ สวัสดีคุณมาร์คสวัสดี Facebook ครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ทั่วประเทศให้แล้วนะครับ <laughs> ก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับเนาะเพื่อนๆเราไปครับเนาะเปิดบ้านนะมีมีเพื่อนเข้าไปเยอะก็จริงนะครับเนาะคอมเมนต์เยอะก็จริงแต่บาง บางทีนี่ก็ได้เวลาน้อยๆนะครับเนาะไม่ไม่สม กันนะครับเนาะแป๊บเดียวนะครับเนาะชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่มีเพื่อนๆเข้ามานี่โอ้ก็นั่งรู้สึกว่าจะนานไปหน่อยนะครับเนาะจะนานไปหน่อย สำหรับการ นั่ง นี่ก็ยังมารอการสำรวจตรวจสอบอยู่เนาะสำหรับรอบแรกนี่ เวลานี่พุ่งไวมากนะครับเนาะสำหรับรอบแรกของผมนี่ยังไม่ได้รับ การยืนยันนะครับเนาะยังไม่ได้รับการยืนยัน